สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในเรื่องของการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยนะคะครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนเกี่ยวกับอาณาจักรโบราณใช่ไหมคะ ในดินแดนไทยนั่นเองนะคะ อาณาจักรโบราณในดินแดนไทยที่นักเรียนได้เรียนไปเนี่ยนักเรียนจำได้ไหมคะว่ามีอาณาจักรอะไรบ้าง เราก็จะมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะก็จะมีอาณาจักรอริปุญชัยอาณาจักรล้านนาอาณาจักรโคตรบูรณ์นะคะอาณาจักรละโว ใช่ไหมคะยังจำกันได้นะคะแล้วก็อาณาจักรทวารวดีอาณาจักรศรีวิชัยและอาณาจักรตามพรลิงนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมีเกี่ยวกับการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยนั่นเอง ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาเรียนกันนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปเรียนกันเนี่ยก็คือครูขอให้นักเรียนเนี่ยเตรียมหนังสือนะคะวิชาประวัติศาสตร์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ขึ้นมานะคะแล้วก็เปิดไปหน้า 52 นะคะ เตรียมขึ้นมาหรือยังเอ่ย เตรียมขึ้นมาหรือยังคะนักเรียน เตรียมขึ้นมาแล้วนะคะแล้วก็นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้า 52 53 นะคะ ในเรื่องของการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยเนี่ยก็จะตรงกับมาตรฐานตัวชี้วัดส 4.3 ป 4/1 นะคะอธิบายพัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยโดยสังเขป อาณาจักรสุโขทัยนะคะ ในส่วนของพัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยนะคะสุโขทัยเนี่ยเป็นจังหวัดหนึ่งนะคะที่ตั้งอยู่บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำยม ในอดีตเมื่อประมาณ700ปี นะคะ700กว่าปีมาแล้วเนี่ยสุโขทัยเองนะคะก็ได้พัฒนาขึ้นเป็นอาณาจักร นะคะเป็นอาณาจักรตอนบนของที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา นะคะอาณาจักรสุโขทัยเนี่ยมีความเป็นปึกแผ่นนะคะ มั่นคงมีการขยายอาณาจักรออกไปอย่างกว้างขวางและได้สร้างสรรค์ความเจริญด้านต่างๆซึ่งนับว่าเป็นมรดกทางสังคมและวัฒนธรรมของชาติสืบต่อมาจนถึงปัจจุบันนะคะแล้วปัจจุบันเนี่ยนักเรียนดูว่าในบริเวณที่เป็นเมืองเก่าของจังหวัดสุโขทัยนั้นเนี่ยได้กลายเป็นดินแดนประวัติศาสตร์ นะคะที่ยังเหลือซากโบราณสถานและโบราณวัตถุมากมายนะคะที่สร้างขึ้นในสมัยสุโขทัยเป็นราชธานี ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยล้วนแต่แสดงให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองในอดีตนะคะจนได้รับการยกย่อง นะคะในระดับชาติให้เป็นอุทยานประวัติศาสตร์ นะคะเมื่อวันที่ 13 ธันวาคมในปีพ.ศ. 2534 นะคะ องค์การยูเนสโกเนี่ยได้ประกาศให้อุทยานประวัติศาสตร์เป็นเมืองประวัติศาสตร์อันมีคุณค่าในฐานะเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมนั่นเอง นะคะ แล้วก็ในการสถาปนานะคะอาณาจักรสุโขทัยก็จะมีหลักฐาน นะคะจากศิลาจารึกวัดศรีชุม นะคะก็ทำให้เราเนี่ยทราบเรื่องราวเกี่ยวกับอาณาจักรสุโขทัยว่าก่อนการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยนะคะของราชวงศ์พระร่วงเนี่ยพ่อขุนศรีนาวนำถมพระราชบิดานะคะของพ่อขุนผาเมืองมีอำนาจอยู่บริเวณเมืองสุโขทัยและก็ศรีสัชนาลัยมาก่อน นะคะเมื่อพ่อขุนศรีนาวนำถมสวรรคตนะคะขอมก็ได้นำกำลังเข้ายึดสุโขทัยไว้ได้ คราวนี้นี่แหละก็คือทำให้พ่อขุนผาเมืองแล้วก็พ่อขุนบางกลางหาวนะคะซึ่งเป็นพระสหาย ช่วยกันยึดสุโขทัยคืนมา จากนั้นเนี่ยพ่อขุนผาเมืองก็ได้สถาปนานะคะพ่อขุนบางกลางหาวขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ปกครองสุโขทัยซึ่งก็จะมีพระนามว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ นะคะนับว่าเป็นกษัตริย์พระองค์แรกแห่งราชวงศ์พระร่วงนะคะหรือว่าเป็นราชวงศ์พระองค์แรกที่สถาปนาสุโขทัยขึ้นเป็นราชธานี นะคะ ในส่วนของ สุโขทัยเองทางภาคเหนือเนี่ยก็จะมีอาณาเขตติดต่อกับอาณาจักรโยนกเชียงแสนอาณาจักรอริปุญชัยและอาณาจักรเชียงราย นะคะและภาคตะวันออกเนี่ยก็จะมีอาณาจักรมอญภาคตะวันตกมีอาณาจักรพุกามนะคะภาคใต้ก็จะมีอาณาจักรนครศรีธรรมราชแล้วก็อาณาจักรศรีวิชัย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีอาณาจักรกัมพูชา นะคะ เนี่ยเรามาดูในส่วนของพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ณจังหวัดสุโขทัยนะคะอนุสาวรีย์เนี่ยจะอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นตารางลำดับกษัตริย์สุโขทัยราชวงศ์พระร่วงนะคะกษัตริย์พระองค์แรกก็คือพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ นะคะพ่อขุนศรีอินทราทิตย์เนี่ยก็คือก่อตั้งราชวงศ์พระร่วงแล้วก็รวบรวมอาณาจักรสุโขทัยให้เป็นปึกแผ่น นะคะ แล้วรัชกาลที่2ก็คือพ่อขุนบานเมือง นะคะ ที่3นะคะก็คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชในช่วงของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนี่ยจะอยู่ในปีพ.ศ. 1822 จนถึงพ.ศ. 1841 นะคะซึ่งพระองค์เนี่ยก็ทรงเป็นผู้ประดิษฐ์อักษรไทยและขยายนะคะเขตแดนออกไปอย่างกว้างขวางได้รับพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทลัทธิลังกาวงศ์ นะคะซึ่งต่อมาเนี่ยได้มีการเผยแผ่อยู่ในอาณาจักรสุโขทัยและก็ดินแดนทางตอนเหนือ นะคะในช่วงสมัยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนี่ยก็จะเป็นช่วงสมัยที่มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะแล้วก็มีการพัฒนา ต่อไปราชวงศ์พระองค์ที่4ก็มีพระยาเลอไทย นะคะ5พระยาง่วนำถุมนะคะ6ก็คือพระมหาธรรมราชาที่1ลิไทย7พระมหาธรรมราชาที่2ลือไทย8พระมหาธรรมราชาที่3ไสลือไทยนะคะ9พระมหาธรรมราชาที่4บรมปานนะคะนักเรียนดูว่าในแต่ละช่วงเวลาก็จะมีเหตุการณ์สำคัญ ใช่ไหมคะในช่วงของ พระมหาธรรมราชาที่1ลิไทยเนี่ยก็คือเหตุการณ์ที่สำคัญก็มีการย้ายเมืองหลวงไปอยู่ที่พิษณุโลกนะคะสุโขทัยเองก็เป็นศูนย์กลางการเผยแพร่พระพุทธศาสนา นะคะพระมหาธรรมราชาที่1เนี่ยพระองค์ก็ทรงผนวดในระหว่างที่ทรงครองราชย์ในรัชกาลนั้นนะคะ ซึ่งมันก็จะเกิดปัญหาความขัดแย้งกับอยุธยาด้วยต่อมาพระยาลือไทยนะคะในเป็นช่วงสุโขทัยที่ เป็นยังไงคะ ยอมอ่อนน้อมถ่อมตนให้กับอยุธยา นะคะ ต่อมาก็จะ พระมหาธรรมราชาที่3ไสลือไทยช่วงนั้นเนี่ยก็คือสุโขทัยทำสัญญาเป็น พันธมิตรกับพระเจ้าน่านนะคะก็จะเป็นเหตุการณ์สำคัญ ส่วน พระมหาธรรมราชาที่4บรมปานเนี่ยอาณาจักรสุโขทัยก็ถูกรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2006 นั่นเอง นะคะ แล้วก็การขยายอำนาจของอาณาจักรสุโขทัยเนี่ยในอดีตนะคะก็จะมีการขยายอำนาจออกไปยังดินแดนต่างๆซึ่งก็จะมีจุดหมายเพื่อครอบครองทรัพยากรที่มีค่าแล้วก็เพื่อควบคุมเส้นทางการค้าตลอดจนสร้างความปลอดภัยให้กับเมืองหลวงของอาณาจักรก็อย่างเช่น ก็เช่นเดียวกับสุโขทัยนะคะซึ่งเป็นศูนย์กลางอำนาจแห่งหนึ่งได้มีการขยายอำนาจด้วยจุดมุ่งหมายดังกล่าว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เมื่อตั้งแต่พ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะคะปกครองสุโขทัยในระยะแรกๆขุนสามชนเจ้าเมืองฉอดเนี่ยได้ยกทัพมาเพื่อโจมตีเมืองตากจึงทำให้เกิดการสู้รบ นะคะแต่ว่าขุนสามชนเนี่ยเป็นฝ่ายพ่ายแพ้เนื่องจากพระราชโอรสของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นั้นเนี่ย ก็เป็นยังไงคะ พระโอรสของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ก็คือ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะพระองค์ก็ได้มีการชนช้างกับขุนสามชนจนได้รับชัยชนะภายหลังจากเหตุการณ์นี้เนี่ยสุโขทัยได้ขยายอิทธิพลไปปกครองเมืองชอดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีสันนิษฐานว่า เป็นอำเภอนะคะแม่สอดในปัจจุบันนั่นเอง นะคะ ต่อมานะคะนักเรียนดู เมื่อมีการขยายอำนาจนะคะก็ทำให้อาณาจักรสุโขทัยเนี่ยมีความมั่นคงมีอาณาเขตกว้างขวางขึ้นโดยเฉพาะในรัชกาลของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะซึ่งก็จะมี หลักฐานปรากฏอยู่ในหลักศิลาจารึกหลักที่1นะคะก็จะมีการบันทึกเอาไว้อาณาจักรสุโขทัยเองก็มีอำนาจเหนือดินแดนดังนี้นะคะ ทางตอนเหนือเนี่ยก็คือจะ เป็นฝั่งของบริเวณแม่น้ำโขง นะคะบริเวณหลวงพระบางและได้ปกครองเมืองสำคัญก็คือเมืองแพร่และน่านทางใต้ถึงทะเลทางตอนใต้นะคะซึ่งมีนครศรีธรรมราชเป็นเมืองสำคัญส่วนตะวันออกก็คือในบริเวณฝั่งแม่น้ำโขงบริเวณเวียงคำเวียงจันทร์ เห็นไหมคะทางตะวันตกสุโขทัยเองก็ขยายอำนาจไปจนถึงหงสาวดีนะคะ แล้วก็การขยายอำนาจนี้เนี่ยทำให้สุโขทัยมีความปลอดภัยและก็กลายเป็นศูนย์กลางการค้าบนเส้นทางระหว่างชายฝั่งทะเลกับดินแดนภายใน นะคะจนถึงเมืองต่างๆในลุ่มน้ำโขงนะคะสุโขทัยจึงมีความมั่งคั่งและก็สามารถที่จะสร้างสรรค์ความเจริญในด้านต่างๆนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของอาณาจักรสุโขทัย นะคะ และเดี๋ยวเราจะมาเรียน ต่อกันในคลิปหน้านะคะก็จะเกี่ยวกับพัฒนาการในด้านต่างๆกันนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็คือ ครูหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจนะคะในส่วนของการที่ มีการส ถาปนาสุโขทัยหรือว่าก่อนที่จะมีการสถาปนาสุโขทัยเนี่ยมันมีอะไรบ้างใช่ไหมคะ และสุโขทัยเองมีหลักฐานอะไรบ้าง ใช่ไหมเอ่ย สำหรับวันนี้นะคะครูหวังว่านักเรียนคงจะได้รับความรู้แล้วก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะจากเรื่องที่นักเรียนได้เรียนไป สำหรับวันนี้นะคะเมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วครูก็มีกิจกรรมให้นักเรียนทำนะคะหรือว่าชิ้นงานให้นักเรียนทำให้นักเรียนเนี่ยทำกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ที่2นะคะหน้า57ข้อ1นะคะนักเรียน ข้อ1ข้อเดียวนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนก็ สามารถส่งกลับมาตามช่องทาง ID Line ของครูเหมือนเดิม นะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย